สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับ Sun Inkraam 1 มกรา ลบตายกลับมาโซนใต้มั่ง
คาเฟ่1มกราที่ ตรงสะพานนอกท่า
ได้มีโอกาสพาพ่อกับแม่มาด้วย 1 มกราที่พักห้องประชุม คาเฟ่ มีธรรมชาติลำคลองตรงสะพานนอกท่า ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช สโลบาร์ พิซซ่าก็มีด้วย บรรยากาศแบบนี้เลยติดสายน้ำลำคลอง ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ